โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Bleach Soul Resonance อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวละครใหม่นะ ผมจะจัด tier list ตามความอวย <laughs> นะครับ ผมเคยจัดไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะ ก็อันนั้นจะเป็นตัวละครเก่านะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาจัดเป็นตัวละครใหม่เนาะ อันนี้จะไม่นับในส่วนของตัวโทชิโร่นะครับ เพราะว่าโทชิโร่ก็ถือว่ามันมาแล้วเนาะ ก็จะนับตัวที่เหลือนะครับ มาอีกครั้งหนึ่ง ได้ไหม <laughs> เออ ถ้าได้ก็ดี อื้อฮือ ก็ไม่มานะ โทชิโร่เรา อ่า ส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ค่อยได้อวยโทชิโร่เท่าไหร่นะ อันนี้ผมก็ได้เก็บไว้นะ เพราะว่าผมจะสุ่มแค่นี้เนาะ แล้วก็การ์ดเนี่ย ผมกลัวมันจะออกไง <laughs> เออ ก็เลยไม่สุ่มนะครับ เพราะว่าเราไม่มีตัวอยู่แล้วเนาะ โอเค นะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวละครกันเลยดีกว่าเนาะ ว่าจะมีตัวไหนบ้างนะ อ่ะ ตัวละครใหม่นะครับ ก็จะมีตัวพวกนี้เนาะ เดี๋ยวผมค่อยว่ากันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาตัวเก่าๆขึ้นมาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ตัวเก่าๆเนี่ยถ้าแบบจัดอันดับนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นะครับ แล้วก็ฮานาเมะนะครับ อ่ะ แล้วก็จะเป็นเบียคุยะนะ ผมให้ตามนี้เลยนะ เบียคุยะ ครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวอิคาคุแล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วก็จะเป็นตัวพวกนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้เลยเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ อิดะมาจากไหนวะเนี่ย เออ อ่ะ ประมาณนี้นะ สำหรับในส่วนของตัวละครนะครับ ที่เป็นตัวละครเก่าเนาะ ส่วนตัวละครใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ แป๊บนึง โอเค ตัวละครใหม่เริ่มจากในส่วนของอิจิมารุงินนะครับ อิจิมารุงินเนี่ย อันที่จริงผมก็ในเกมเนี่ยผมค่อนข้างที่จะอวยมันนะ อืม นะครับ แต่ว่าอวยแบบไม่ได้อวยแบบสุดขนาดนั้นนะครับ ก็เดาไว้ประมาณ S แล้วกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวไอเซนนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมแบบอวยแบบมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่มี skill สนามด้วยนะครับ ตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวที่เราจำเป็นที่จะต้องมีติดทีมเอาไว้นะครับ อ่ะ แล้วทีนี้เนี่ยตัวอื่นเนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่าตัวไหนเนี่ยมันจะมายังไงบ้างนะครับ งั้นผมขอเริ่มจากในส่วนของตัวกริมจอก่อนแล้วกันนะครับ กริมจอเนี่ยเป็นตัวในอนิเมะเนี่ยที่ผมแบบชอบมากที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าในเกมเนี่ยส่วนมากมันจะไม่ค่อยเก่งนะครับ อืม ส่วนมากมันจะไม่ค่อยเก่งนะ แต่ว่าผมก็ยังอยากได้อยู่ดีนะ tier God ก็คือนี่ผมแบบต้องเก็บให้ได้นะครับ เออ ต้องเก็บให้ได้ ส่วนตัว tier S เนี่ยก็คือผมแบบว่าถ้าได้ก็ดีนะครับ เออ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ต้องพยายามให้มันได้ <laughs> tier A นี่ก็คือแบบโอเค ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้แบบซีเรียสขนาดนั้นนะครับ ไม่เท่ากับ tier S เนาะ ถ้า tier S ถ้าผมมีได้ก็ผมก็แบบ เออ มันแบบ มันดีใจอ่ะ เออ นะครับ มีแล้วก็แบบ เอ้ย เอามาใช้อ่ะ เออ มีต้องเอามาใช้อ่ะ ส่วน tier A ก็แบบ อาจจะแบบเอาใช้ในบางสถานการณ์เนาะ tier B ก็แบบ ไม่ค่อยได้อยากใช้อะไรเลยนะครับเออนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว ซาราคิเคมปาจินะครับ ตัวนี้เนี่ย คือโอ้โหถ้าได้มาผมก็ ผมก็เล่นนะแต่ว่า เอาจริงๆเนี่ยตัวเนี้ย ผมยังไม่ได้เล่นสายฟาดฟันอืมนะครับถ้าเป็นปัจจุบันนี้ผมยังไม่เล่นสายฟาดฟันนะก็ เอามาก็น่าจะได้ใช้ในบางสถานการณ์นะครับบางแบบเอาไปลงหอพวกเนี้ยถ้าได้มานะเพราะว่า ในการที่เราเล่นเนี่ยนะครับ ตัวของ Bleach Soul Resonance เนี่ย คือมันจะมีกิจกรรมมานะครับแบบเนี้ยนะครับถ้าเขาแบบแจกแบบเนี้ยทุกๆวันนะ คือเราสามารถเล่นแล้วก็ได้รับในส่วนของตัวเพชรได้รับในส่วนของตัวใบสุ่มเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับในในหนึ่งอีเวนต์น่ะซึ่งเราน่าจะได้สุ่มกันประมาณสัก ยี่สิบครั้งนะครับหรือว่าเกือบๆยี่สิบครั้งต่อหนึ่งตู้นะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับมันทำให้เราเนี่ย สามารถกดทุกตู้ได้เลยนะครับถ้ามันไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ ไปรอการันตีตู้หน้าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้ในส่วนของตัว เคมบาจิมาเนี่ยผมก็จะใช้นะครับสำหรับตัวของซานาคิเนาะโอเค กันจูนี่ผมแบบไม่อยากได้เลยครับ <laughs> เออแต่มันเป็นตัวฟรีนะ ตัวนี้เป็นตัวฟรีนะครับสำหรับในส่วนของกันจูเนาะ เป็นตระกูลชิบะเหมือนกันนะอันนี้ผมก็ ไม่ไม่ได้อยากได้มันสักเท่าไหร่เลยนะตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวมายูรินะครับ มายูรินี่เป็นตัวหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับไม่รู้ว่าเวอร์ชันเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวของมายูริเนาะซึ่งถ้าเป็นในเกมก่อนหน้านี้นะครับที่เป็น Bleach Soul Reaper เนี่ยผมชอบมากนะครับผมชอบใช้คู่กับ อิจิมารุงินนี่แหละสองตัวนี้แหละเออแต่ว่า มันเป็นร่างแบบยังไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเนาะร่างเนี้ยเนาะเออนะครับก็ต้องรอดูว่ามันจะ mechanic การเล่นมันจะเป็นยังไงนะครับ ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ อิจิโกะนะครับร่างฮอนโลสมบูรณ์ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่โอ้โหผมชอบมาก ถ้าในเกม Bleach เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็แล้วแต่เนี่ยโอ้โห ไอเซนไอเซนร่างร่างเนี้ยนะครับร่างท่านผู้นำกับอิจิโกะนะครับฮอนโลสมบูรณ์แล้วก็จะมีปู่ยามะนะครับที่เป็นร่างถอดเสื้อนั่นแหละสามตัวเนี้ยจะเป็น ตัวที่ผมแบบอยากได้มากที่สุดแล้วนะครับเออคือแบบโอ้โหต้องมีอ่ะนะครับ อ่ะก็จะเป็นในส่วนของตัวอิจิโกะฮอนโลนะตัวนี้น่าจะ mechanic การเล่นน่าจะแบบโอ้โหน่าจะโหดอ่ะเอฟเฟกต์น่าจะอลังการนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมอยากได้นะครับต้องต้องเก็บเลยอ่ะเออนะครับ ถ้ามานี่ผมแบบ ต้องเอาให้ได้นะครับแล้วเป็นสายแบบสายฟาดฟันนะครับอืมผมก็จะเริ่มเปิด meta ของสายฟาดฟันเลยตัวนี้ <laughs> แล้วก็ถ้าถามว่ามันต้องเก็บตัวอื่นอีกไหมนะสำหรับสายฟาดฟันเนี่ยนะครับถ้าเราดูกันตามเอ่อ ตามที่เขาจัดไว้เนาะอ่ะ ตัวนี้นะ ปึ๊บ ขออนุญาตนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นตัวของอุนคิโอร่าเนาะ ซึ่งอุนคิโอร่าเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวสายฟาดฟันที่เป็น skill สนามรบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมแบบชอบมากๆอยู่แล้วด้วยนะสำหรับอุนคิโอร่านะครับ ซึ่งถามว่า เอ้ย พี่อวยกิมจอไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ แต่อุนคิโอร่ามันเท่ดีไง <laughs> เออ นะครับ ในเกมมันค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่เก่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวอุนคิโอร่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากจะได้นะครับ แต่ว่า อืม ใจผมอะ คือกิมจออะมันแบบ มันก็เก่งอะ แต่ว่ามันในเกมมันส่วนมากมันจะไม่ค่อยเก่งไง คือผมก็อยากให้มันเป็น tier God หรือว่า tier สูงสุดเท่าที่ผมอยากจะให้มันเลยนะ แต่ว่า อะ ในตามความเป็นจริงอะเนาะ ถ้าแบบเอามาเล่นแล้วเนี่ย อืม สายทะลวงเนี่ยแน่นอนเลยครับ เห็นเปล่า มันก็มีคานาเมะ มันก็มีในส่วนของอิคาคุอยู่แล้ว แต่ว่ายังไงผมก็ยังอยากจะได้กิมจออยู่นะครับ อืม แต่ว่าไม่ได้แบบว่า เฮ้ย มันจะต้องมีอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าผมได้มาประดับ ไอ ดี ผมไว้เนี่ยนะครับ ผมก็เพียงพอแล้วนะ <laughs> เออ ผมก็อยากให้มันขึ้นไปอะ แต่ดูดิ แต่ดูตัวที่มัน โอ้โฮ อย่างเงี้ยเนี่ย อืม คือแบบ มันขึ้นไม่สุดจริงๆนะ กิมจออะ คุณคิดว่าล่าก็ โอเคนะครับ เป็น tier God ไปนะครับสำหรับของผมเนาะ ต่อมาครับเป็นอาเจมัตสึโมโตะนะครับ อาเจมัตสึโมโตะเนี่ย เอ่อ มันเป็นในส่วนของยังไม่มีบอกเนาะว่า มันเป็นตัวยุทธศาสตร์หรือว่าเป็นตัวอะไรนะครับ อืม แต่ว่ามันเป็นสายไหนนะจำไม่ได้ละมัตสึโมโตะนะครับ อ่ะ ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เอาไว้ถ้าเป็นผมเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ใช้นะมัตสึโมโตะนะครับ อืม ก็เอาไว้อยู่กับกันจูแล้วกันเนาะ ถ้าได้มาก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาไปใช้ยังไงนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมได้มาแล้ว ผมน่าจะไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่ามันเอาไว้เล่นบางสถานการณ์ได้นะครับ ก็คือตัวของซุยฟงนะครับ อ่ะ ตัวของซุยฟงเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ มันมี skill ก็คือมันจะมี skill สนามนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวยุทธศาสตร์นะครับสำหรับสายต่อย ซึ่งมันจะเอามาเล่นกับตัวของชิโฮอินได้นะครับ มันจะเป็น combo ของชิโฮอินเลย อย่างที่ผมบอกไปอะที่ผมแบบเคยทำคลิปไปอะนะครับไอโคมามุระเนี่ยมันเป็นตัวที่เน้นบังไคอยู่แล้วไง แล้วแบบมันไม่ค่อย combo เข้ากับในส่วนของตัวชิโฮอินเท่าไหร่นะ ผมว่าฉะนั้นเนี่ย ผมว่าในส่วนของตัวซุยฟงเนี่ยมันน่าจะเล่นเข้าคู่กับในส่วนของตัวชิโฮอินได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาอีกตัวนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเนลเลียนทูออเดลชูเวงนะครับ โอ้โห ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้คือแบบอยากได้จัดเลยนะ ตัวนี้เป็นตัว support ในส่วนของตัวสายฟาดฟันนะครับ อืม เพราะว่าผมเนี่ยนะครับ สายฟาดฟัน ก็คือมันจะเป็น meta ที่ผมบอกนะครับ ก็คือตัวของอิจิโกะนะครับ ตัวของอุคิโอร่าแล้วก็เป็นตัวของเนลนะครับ อันนี้คือจะเป็นทีมแบบทีม Hollow อะนะครับ เอออิจิโกะนะเป็น Hollow นะ เพราะว่ามันเป็นในเนี่ยเนาะร่างสมบูรณ์อะนะครับ อันนี้พวกนี้ก็เป็นพวกรันคานะครับ เออเนี่ยโอ้โหแบบโอ้โหเฟี้ยวจัดเลยนะ นี่คือแบบผมจัดได้นะ ตามนี้เลยนะ คือถ้าผมจะเล่นทีมฟาดฟันในอนาคตเนี่ยคือเนี่ยสามตัวเนี้ยผมต้องมีไงอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องเก็บสามตัวนี้แล้วเพื่อนๆคิดดูนะ เออ จะออกหรือเปล่า ถ้าแบบว่าผมแบบ ตอนนี้คือ ผม ถ้าผมข้ามอิจิมารุงินไปเนี่ยนะครับ ผมไปสุ่มไอเซนใช่ไหม แล้วมันต้อง ต้องดูอะ ไอ้ตัวพวกเนี้ยผมอาจจะข้าม เนี่ยอาจจะข้ามหมดเลยสามตัวเนี้ย แล้วก็มารอเก็บในส่วนของตัวพวกนี้ให้หมด อืม คือแบบ ก็ขอให้มันแบบอย่าเอามาแบบ โอ้โฮ ตัวแถวบนเนี่ยอย่าเอามาติด ๆ กันแล้วกัน <laughs> เออ อย่างน้อยผมต้องมีกิมจอไว้ในทีมก่อน อะ สายทะลวง กิมจอผมจะเล่นคู่กับโทเซนนะครับ โทเซนแล้วก็ตัวหนึ่งอาจจะเอาเป็น ต้องไปหาตัว buff buff ของสาย สายทะลวงก็ยังไม่แน่ใจ อะ อาจจะใช้ตัวอุราฮาร่าไปก่อน ถ้าเราเล่นเป็นทะลวงเฉพาะเลยก็อาจจะเอาตัวอื่นเข้ามาแทนนะครับ อาจจะเอาเป็นอิชิดะไหม เออ อาจจะเอาเข้ามาเล่นเฉยๆอะนะ แล้วก็ถ้าเป็นสายต่อยนะครับ สายต่อยตอนนี้คือแบบ จะใช้เป็นตัวธรรมดาไปก่อนแล้วกัน ก็จะเป็นในส่วนของตัวชิโฮอินนะ น้องหมาเนาะ แล้วก็จะเป็นแชทคุงนะครับ ถ้าเป็นสายฟาดฟันตอนนี้คือผมมีเบียคุยะแล้วนะครับ มีอุราฮาร่าแล้วก็อาจจะเอาเป็น damage ก็ใส่ๆไปก่อนอะ เออ ตัวไหนมีก็อาจจะเป็นยาจิรุก็ได้นะครับ เออ เอายาจิรุเข้าไปก็ได้ ก็อาจจะเป็นประมาณนั้นแหละ แล้วก็เล่น combo เป็นในส่วนของตัวอุราฮาร่า combo กับเบียคุยะไปแล้วกัน ก็จะเน้นอุราฮาร่าเป็น damage นะ <laughs> เออ แล้วก็ให้เบียคุยะเป็น skill สนามเนาะ ต่อมาก็จะเป็นสายวิญญาณนะครับ สายวิญญาณเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับ เราเล่นเป็นในส่วนของตัวไอเซนนะ ตัวไอเซนเนาะ แล้วก็ อืม จะเป็นในส่วนของโมโมะกับโทชิโร่นะ แต่ว่าถ้าไม่มีโทชิโร่ผมก็น่าจะเล่นเป็นโมโมะกับคุรุรุนะครับ อืม ก็จะเป็นประมาณนั้นแหละ ลวงมันก็ มันก็ต้องใช้กิมจออยู่แล้วนะ <laughs> เออ ไม่กิมจอก็ยิน ตัวนี้ถ้ามันแบบหลุดไปอะ ก็คือโอเคเลย ถ้าแบบหลุดงินมาก็โอเค ถ้า โอ้โฮ แต่ผมอยากได้กิมจอนะเนี่ย เอาจริงๆอะนะครับ อืม แต่ถ้าหลุดงินมาก็ใช้งิน ถ้าหลุดกิมจอมาก็ใช้กิมจอนะครับ แล้วก็จะเล่นคู่กับในส่วนของตัว นี่เนาะ คานาเมะนะครับ อืม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ อ่า ตามสภาพนะครับ อาจจะเป็นอิชิดะ อย่างที่บอกไปเนาะ ก็ประมาณเนี้ยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะสำหรับตัวละครที่แบบเพื่อนๆอวยตัวไหนตัวใหม่นะครับ เออ ส่วนตัวผมก็เป็น tier God ที่ผมอยากจะเก็บก็มี สี่ ตัวนะครับ มีไอเซน มีโกฮอนโลสมบูรณ์นะครับ มีอุคิวร่า แล้วก็มีเนลเลียนนะครับ แล้วก็ตัวที่ผมแบบถ้าหลุดมาก็ดี ถ้าออกไวเนี่ยคือแบบดีมาก ผมก็จะเอามาใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอิจิมารุงินกับในส่วนของกริมจอนะครับ ส่วน tier A เนี่ยผมว่าผมจะข้ามนะ แล้วก็ tier B นี่คือแบบตัดทิ้งไม่ได้เลยครับ <laughs> อาจจะไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำอ่ะ อันนี้คือ tier A อาจจะได้ใช้ในบางสถานการณ์ ถ้าแบบ เฮ้ย ถ้าแบบมันสุ่ม สุ่มเล่นๆแล้วมันหลุดมาเนี่ยก็โอเคนะครับ อืม เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆมีความเห็นเพิ่มเติมไงก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้นะครับผมเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ผมด้วยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ